โป๊ปเบลล่านำทัพกู้วิกฤตช่อง สาม รอบนี้ เรตติ้งละครช่อง สาม ประจำปี สองพันยี่สิบ ในภาพรวมยังดูไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรจะเป็น และในช่วงครึ่งปีหลังมีเพียงละครที่มีเรตติ้งและกระแสดีเพียงแค่ละคร อกเกือบหักรักคุณสามีแล้วก็ทุ่งเสน่หา แต่ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบ นี้ ละครฟอร์มดีที่น่าจะคาดหวังกระแสและเรตติ้งได้ก็คือวาสนารัก กลับทำได้ไม่ถึงฝัน ทั้งเรตติ้งและกระแสการพูดถึงทำให้ต้องหวังพึ่งละครแห่งความหวังหมู่บ้านก็คือ ละครร้อยเล่ห์มารยา ล่าสุด ละครร้อยเล่ห์มารยานำแสดงโดยโป๊ปเบลล่าหลุยส์สกอตและวาวา พร้อมด้วยผู้จัดคุณนกจริยาในนามค่ายละครเมเกอร์เจ ก็สามารถนำพาเรตติ้ง อี พี แรกมากถึง สามจุดหนึ่ง สำหรับเรตติ้ง อี พี สอง ก็พาขึ้นสูงถึง พอได้ยินแบบนี้แล้วกิจแห่งช่อง yodying ก็ขอแสดงความยินดีแก่ช่อง สาม ที่ได้เรตติ้งระดับนี้มาครอง หลายคนคงถามว่านี่เรตติ้งสูงแล้วหรือ จะบอกว่าสถานการณ์ของทีวีทุกช่องเรตติ้งเขาจะลดลงกันหมดนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสูงมากแล้วเหมือนกัน และละครเรื่องนี้นับเป็นละครที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จสูงสุดของพี่นกจริยา เพราะหลายเรื่องของคุณนกมักมีกระแสตอบรับในระดับปานกลางจนถึงไม่ดีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าคุณนกตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมาให้มีจุดผิดพลาดน้อยที่สุด เพราะได้พระนางเบอร์ใหญ่อย่างโป๊ปเบลล่ามาซะขนาดนั้น และยังต้องฉายพร้อมกันถึง แปด ประเทศผ่านวิดีโอแพลตฟอร์มถึง ห้า แพลตฟอร์ม ได้แก่ Tencent Video Youku iQIYI วี ที วี และติ่มซำ มีการจัดภาคตามภาษาท้องถิ่นในแต่ละประเทศอีกด้วย เรียกว่าสมกับเป็นละครแห่งความหวังของช่อง สาม กันเลยล่ะ เหตุผลที่ปังคงเพราะรวมๆกันหลายอย่าง เช่น การโคจรอีกครั้งของโป๊ปเบลล่า การฉายละครเต็มเวลา สอง ชั่วโมงอีกครั้งของช่อง สาม และเป็นแนวละครแซ่บๆ แนวมีน้อยมีหลวง เน้นคนในเมือง แต่ก็มีความเน่าสนั่นจอ เพราะมีทั้งตัวร้ายที่ร้ายไปเลย แล้วก็ยังมีประเด็นแม่ผัวลูกสะใภ้ให้คอยลุ้นตาม สูตรสำเร็จละครไทย ซึ่งก็จะได้กระแสการพูดถึงในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก และที่สำคัญทางสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ยังเปิดเผยว่า เพราะเรื่องที่สร้างละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากชีวิตจริงของเพื่อนคุณนกจริยาแอนโฟเน่ ที่พวกเขาอนุญาตให้เอาเรื่องจริงมาทำละครได้เลย เอ๊ะ มันก็เป็นสูตรคล้ายๆกับ Club Friday ของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เลยนี่นา ละครร้อยเล่ห์มารยาจะแรงจนถึงช่วงปลายได้หรือไม่ ต้องติดตามกันดูอีกทีครับ อ้อ อยากฟังข่าวก็ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ